ติลูก ไปรู้ไหมแม่เบิ่งดู มดกัดหมอ โอ้ยมดกัดหมอ โอ้ยไหนมดโอ้มดกัดหมอหมอ หมอหมอมดกัดคนไข้จังไหนนี่หมอ มดกัดหมอฟันอยู่เร็ว
เอาฉีดยาเร็ว
เว้ย
อาฉีดยาให้หมอหน่อย หมอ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 แพทย์มาฉีดยาให้หมอฟันหน่อย หาย ไม่เลยกัดหนูหรอก
ๆหายัง
หาย หายแล้ว ถึงหาของคุณแม่เรียบร้อยนะคะอ่าหกสิบห้าท่านยังไม่นอนเหรอคะเจ็ดสิบสี่ท่าน หรือว่า
เจ็บเจ็บ
โอ้เจ็บเจ็บ
ยังไม่นอนหรือว่าเพิ่งตื่นคะ ถึงกทมเรียบร้อยนะคะ โอ้ คนไข้
ไก่
โอ้ยคนไข้
ไก่
เอามาดูคนไข้กันนะคะ
ไหน พี่
เออเออเออ มาดูคนไข้กันนะคะ
พี่
ทางพี่ทางพี่โอ้
ตรงไหนคะตรงไหน
ไก่
นี่ไงแม่ก็นั่งอยู่นี่ไง
ไอคนไข้มา
นี่ไงแม่ก็นั่งอยู่
เข้า
ไข้มา
เข้า
เรามามาหาหมอกัน คุณหมอ ปวดมือ คุณหมอช่วยหน่อยโอ้
อ๋อ
คุณหมอ คนนี้ค่ะปวดมือคนนี้ คนนี้ปวดหัว
โอเค
คนนี้ปวดหัว ทำยังไง
ออก แกะ
แกะเหรอคะ
แกะ
สติ๊กเกอร์
แกะ มาม่า
ฮอดกรุงเทพตีสองค่ะพี่น้อง
เอ๊
ขอบคุณค่ะยัง
ไป
เอสสิ
โอ้ยหมอแม่พี่น้องข่อยมึงเจ้าเบิ่งหมอข่อย
ว้าว โอ้ยเนี่ย
หมอ
โอ้ย
ติดติด
แกได้ปะ
แกะ หมู กา เรากา ตากา
เหยียบไป
โอ้ยเหยียบตะยา
เอาออกออกมา ออกมาดึงข้างหลังข้างหลังอุ้ยโอ้มามามายายดึงให้โอ้ หมอก็มาหาหมอก็มาหาหมอตอนดึกค่ะ หมอหมอทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่คะ
หนู
อืมหมอเป็นไรลูก หมอหมออยู่ไหมหมออยู่เวรไหม อุ้ย ตีดังหมอ <laughs> เครื่องมือตีดังหมออุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะเมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะเมื่อวานนี้ไปธุระหลายอย่างหลายแน
หนูหนู
ว ไปพอดีย้าย น้องของพอ เพิ่นเป็นอา แล้วเดี๋ยวผู้ยิ่งผู้เดียว แล้วแล้วเสีย โอ้มาทั้งหมอฟันหมอเขียวพร้อมโอ้หมอฉีดยาพร้อมกัน ฮะ เออ
หล่มซะเนาะค่ะ
เออ
ไม่ไม่กิน